สวัสดีค่ะ วันนี้เมียช่างพามาประประกอบมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะสองตัวนะ ลูกค้าส่งมาจากที่เดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบนะคะ พันขดลวดเสร็จแล้วจ้า ใครอยากดูวิธีพันก็ไปหาดูได้ใน playlist นะคะ เมียช่างทำไว้เยอะมากๆเลยค่ะ โอเค ประกอบแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นถังลมถังเดียวแต่ใช้มอเตอร์สองตัวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็ขันน็อตให้แน่นเลยนะคะ ส่วนคลิปที่ทำความสะอาดลิ้นวาล์วนะคะ แล้วก็ซ่อมแหวนโอริงนะคะ เมียช่างลงคลิปแล้วนะคะ ไปหาดูได้เลยนะ
การดึงสายนะครับ น้ำมันนะ ชโลมแล้วก็ดึงเข้ามันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็ปิ้นนะ ให้ตรงนะครับ ตัวนี้ก็ให้ตรงหน่อยแล้วก็ เอาเข้าได้เลยนะครับ
วิธีการประกอบค่อนข้างมีหลายขั้นตอนเนาะ โอเค ค่ะ ก็ประกอบเลยนะคะ แบบนี้ได้เลยจ้า ประกอบตามช่างทองได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองมอเตอร์นะคะ สองตัวนี้จะลองพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวต่อสายไฟ แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลองกันเลยจ้า เดี๋ยวจะให้ดูมอเตอร์หมุน แล้วก็มา test งานว่าความแรงของมอเตอร์ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววัดกระแสให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนคาปาสองตัวนะคะ
ครับ
ลองสองตัวพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งลูกค้าแล้วจ้า
ก็กินอยู่ตัวละ หนึ่งจุดเก้า นะครับ คาปาก็ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
โอเคค่ะ กระแสก็ได้ค่ะ เรียบร้อย โอเค ใครอยากดูคลิปพันก็ไปหาดูได้ในช่องนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมียช่างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ